มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ถ้าคุณไม่เชื่อก็ช่างคุณ ดูดูกล้องก่อน ทางเดินที่มันอยู่ ห้องที่มันอยู่ ผมมีห้องเพิ่มอีกหลายห้อง ไม่ ไม่ หาแน่นอน อยู่ในห้องสามนี่วะ ดูหน้าบ้านดูหน้า หน้าตู้ดีกว่า ไม่ ช่วยด้วย มิชิกา แต่ยัง ผมมีเรื่องจะพูด อยากรอย โอ้ตีสอง เฮ้ยหายแล้ว เอ้ย อยู่ในห้องสิบแล้วอยู่ในห้องแปด ห้องสิบอยู่ห้องเก้า ห้องเก้าอยู่ ห้องเก้าอยู่หน้าเรา ห้องเกิด เนี่ยห้องเก้าอยู่นี่ห้องเก้าอยู่ เก้า เลสโต นี่มีมีเอลมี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 แล้วอ๋อน้องมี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 เอลมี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 เอลมีเกมนี้ไปชนะให้ได้ ตี ตีสี่ ตีสี่ครึ่ง ว้าย ห้องเก้า มาอยู่ ดูห้อง ไปดูห้องแปะห้องสี่ดีกว่า โอ้ยหน้า ห้องสี่ วางเนื้อมา ไม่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  ไม่ เกมโอเวอร์